หนุ่มเกรทวรินทรยอมใจอ่อนรับรับแจ็คกี้ แม่น้องบองกลางรายการค่ะ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อมากความสามารถนะคะที่หลายคนยังหมายปองมากๆค่ะสำหรับผู้ชายคนนี้พระเอกหนุ่มเกรทวรินทรยอมใจอ่อนรับรักแจ็คกี้ แม่น้องบองกลางรายการค่ะ แม่กรีดลั่นงานและค่ะอย่างนี้ยังไงกันแน่คะทางด้านของหนุ่มเกรทยอมใจอ่อนบอกกันกลางรายการ พร้อมกับเผยคลิปรายการตีท้ายครัวยอมใจอ่อนว่ารับรักให้ได้ฟัง ผ่านทางรายการตีท้ายครัวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีช่อง สาม แฮชแท็กกด สามสิบสาม ตีท้ายครัว แจ็คกี้ ชาเคอลีน เกรทวรินทรล่าสุดแจ็คกี้เนี่ยมาออกรายการตีท้ายครัวทางช่อง สาม กับหนุ่มเกรทได้บอกว่าแววตาแจ็คกี้เนี่ยเป็นประกายมากเลยนะเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับหนุ่มคนนี้หนุ่มที่ชื่นชอบงานนี้เหล่าพิธีกรชมกันสุดฤทธิ์ค่ะถามว่าชอบแล้วทำไมไม่จีบล่ะจากนั้นเนี่ยถามว่าเกรทชอบผู้หญิงแบบไหนพระเอกหนุ่มก็บอกว่าสเปคสาวที่ชอบเนี่ยต้องเป็นคนทัศนคติดีคิดบวกสนุกสนานขณะที่แจ็คกี้ก็พูดขึ้นมาว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยหนูก็อยู่มีครบแล้วนะทำเอาหนุ่มเกรทเนี่ยขำลั่นจากนั้นแพทเองเป็นพิธีกรก็หันไปถามเกรทว่าให้น้องเขาจีบจริงๆอ่ะแต่ถ้ายังพูดไม่ทันขาดคำแจ็คกี้ก็พูดขึ้นมาว่าพี่จะเอาหนูไหมเอาดีๆทุกคนพากันขำเลยแหละค่ะเจ้าตัวก็มองหน้ารอคำตอบเกรทนี่เขินหนักมากอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้แม่พากันกรีดลั่นเชียวแหละค่ะ